ได้แล้วค่ะ
เล็บไม่สวยเนาะ
โอ้
อันนี้ อันนี้เป็น
อันนี้อันนี้มันมันเห็นไหมน้องต้ามันจะเป็นร่อง
มาห่วงเลย
ค่ะ
เข็มนะมันไม่เหมือนกัน
ต้องให้พี่ต้าจับค่ะ
ค่ะ
แม่บอกพี่ต้าพี่ต้าไม่รู้
อันนี้
อันนี้เป็นร่องเป็นรูเป็นร่องร่อง
หรอกพี่ต้า
เป็นร่องมันจะ
พี่ต้า
ค่ะ
อยู่ข้างหน้า
จับพี่ต้าจับ
ไม่ไม่พี่เขาเห็นอยู่ลูกนี่
ค่ะ
อ่ะต้องจับต้องสัมผัสไหม
เห็นไหม มันมันเป็นร่องมันเป็นร่องมันจะอยู่ข้างหน้า
ค่ะ อืม
ด้านหลังมันจะอีกอีกอันหนึ่งเห็นไหมมันจะไม่เป็นร่องมันจะ
โอเคมันจะเป็นรอยฟัน
มันเป็นรอยฟันอย่างนี้เวลาใส่เข็มเราเอาร่องมาใส่ข้างหน้าอย่างนี้นะ
จ้ะ
ยาวเลย
ค่ะ
ไหนรูมัน เอาร่องมาใส่ข้างหน้า
ไม่เป็นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมน้องต้ามันเป็นร่องร่องหรือเปล่าเออใช่
ต้องเป็นบ้างนะ
แล้วก็หมุนไป
วิดีโอก่อนอาจารย์กับลูกศิษย์นิวนะเออนิวอะไรนะ
New student new student
หน้าหน้า <laughs> อ่ะถึงไหนละอาจารย์
ถึงบางอ้อ
ยังไม่อ๋อใช่ไหม
เนี่ยเข็มก็เข้าไปทำไมมืออาจารย์สั่นแก่แล้ว
อันนี้เอาอันนี้ไหมคะ
อาจารย์อายุเยอะ อาจารย์อายุเยอะ
<laughs> เออหักอ่ะเดี๋ยวบอกพี่เนยพี่เนยขำแน่เลย
เนี่ยเราก็ใส่ไปอย่างนี้
โอเค
เออเห็นไหมเราก็หนีบมาอย่างนี้น้องต้า
ค่ะ
เวลาได้ปุ๊บโอ้ยเราก็ยกตีนผีมาแล้วก็เอาไปไว้เหมือนเดิมอ่ะจะเดี๋ยวจะเย็บให้ดู
เอาจอย
ค่ะ
เวลาจะเย็บนะคะ
ไม่ต้องทำได้อยู่แล้วค่ะพี่ตาอ่ะบ๊ายบายหน่อย
อันนี้นะน้องต้าเราก็ต้องดู
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ
ดูถ้าน้องน้องต้าอยากจะเย็บให้ตรงเราก็ดูมุมนี้นะ
อันนี้คือเรายกตรงนี้ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะว่าเราจะเปิดเข็มขึ้นค่ะ
ใช่ใช่ยกขึ้นแล้วก็เราก็ใส่
บ้านพี่ตา
เราก็ใส่อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเย็บให้ตรงอันนี้ถ้าเราอยากให้ตรงเราก็เอาริมมาตรงริมตัวนี้เราเล็งตัวนี้
เล็งตัวไหนคะ
จะเป็นบอนอนี่
นี่เล็งเล็งริมตัวนี้ริมตัวนี้
โอเคเอามันมี มันมีเส้นของเขาอยู่
มันมีเส้นของเขาอยู่หนึ่งเซนครึ่งสองเซน
ค่ะ ค่ะ
ไปแล้วนะคะ
เนี่ยมันจะลื่นนะพี่ต้าถ้าพี่ทุกอย่างมันโอเค
คือเท้าเราคือเท้าเราก็ต้องยุบยุบยุบไปด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหนูลอง
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปหลายจังหวะลูกอ๋อลูก
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะกระดุก
ดู
อ่าไม่ต้องไป
มันจะอะไรนะมันจะกระกระตุก
ไม่ต้องไปอย่างนี้คือก็ไปยาวเลยถ้าจะหยุดก็หยุดแล้วก็ไหนละ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ที่ อ๋อนี่
มีของ
อันนี้คือ
อันนี้
เล่นใหม่
อะไรคะ
อันนี้ทำอันนี้อะไรอันนี้
ละ ทั้งวันอะวันนี้
สมมตินะ อันไหนที่เขาเดี๋ยว ถอยถอยอันไหนล่ะ
อาจารย์ได้ไหมเนี่ย
อ่าจะดู
ลูกอาจารย์เก่งแต่ลูกศิษย์จะไปรอดเลย
เดี๋ยวจะดูในสมุดนะว่ามันมันถอยยังไงมันมีถอย
เอาถอยแม่ก็ นี่สวยนะ
เวลาน้องต้าจะกลับนะ
ค่ะ
ต้องให้เข็มลงข้างล่าง
อันนี้หมุนหมุนถอยหลัง โอเค
ไม่ใช่ หมุนหมุนไปข้างหน้า
ค่ะ
เวลาจะกลับผ้านะ เราต้องยกตีน
โอ้
ยก
ผีแล้วก็เราต้องเอาเข็มลงข้างล่าง
ยกตีนผีค่ะ
ไม่อย่างนั้นมันจะขยับ
ค่อยๆนะ
ค่ะอ๋อเข็มยังอยู่ข้างล่างอยู่แต่เพียงจะยกยก
ถ้ามา เข็มอยู่ข้างล่าง
โอเค
ยก ถ้าถ้าเข็มไม่อยู่ข้างล่างมันจะขยับ
จ้ะ
สมมุตินะ
อ๋อจะเอาลายหักมุม
สมมุติอยู่ข้างบน เวลาเราจะกลับ
ไม่ใช่
เวลาจะกลับ
เวลาเราจะกลับ
อ๋อ
เวลาเราจะกลับสมมุตินะถ้าถ้าเข็มไม่ข้างล่างนะ
เวลาเราจะมูฟอ่ะ
เวลาเราจะกลับเรายก มันก็จะขยับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
แต่ถ้าถ้าเข็มมันฝังอยู่ข้างล่างปุ๊บ
ค่ะ
เราจะหมุนยังไงมันก็อยู่แบบนั้น
อ๋อค่ะ
เห็นไหม เราก็ถ้าขยับปุ๊บอย่างนี้ เห็นไหม มันก็
ค่ะ
พี่ต้าต้องทำต้องต้องทำ
อยู่เหมือนเดิม แล้วก็เวลาเราจะให้ตรงเราก็มองตรงนี้ มองมองเอ้ยยัง
มอง
ค่ะ
ยังไม่ไม่พูดถึงเรื่องตรงไม่ตรงหรอก
จ้ะ
เอาแค่เย็บให้ได้ก่อน
โอเคนะไป ทีนี้ถ้าน้องต้าจะจะหักมุมใช่ไหมทำเป็นสี่เหลี่ยม
จ้ะ
น้องต้าก็เอาเข็มลง
แล้วก็ยกตีนผี
เอาเข็มลงอย่างนี้ลกตีนผีแล้วก็
แล้วก็หมุนค่ะ
เย็บมานิดนึง
แล้ว
อืม
เย็บมานิดนึง มาอย่างนี้
เวลาจะขยับอ่ะคุณพี่
ถ้าจะกลับอีก
ค่ะ
ถ้าจะกลับอีก กลับมุมอีกน้องต้าก็
กลับผ้ากลับไปกลับมา
อย่าลืมเอาเข็มลงแล้วก็ยกตีนผี
อันนี้พี่ต้องฝึกเอง
ค่ะ
เอามาอย่างนี้
จ้ะ
แล้วก็มาอย่างนี้ แต่ถอยพี่ยังไม่ได้เรียนรู้ว่าถอยยังไง เพราะว่าพี่กลัวว่ามันทำไม่ถูกและเข็มจะหัก
ค่ะโอ้ my god ขออภัยเรื่องใหญ่ถ้าเข็มหัก
มาอย่างนี้ แต่ถ้าถ้าน้องถ้าถ้าไม่ได้ย้ำไม่ได้นะน้องต้าก็ไปอย่างนี้ย้ำที่เก่า
ไปมาไปมา
ย้ำที่เก่าก็ได้
ค่ะ
แต่อย่าลืมเอาเข็มลงแล้วก็ย้ำที่เก่า
อ่ะ มันก็จะอยู่
เพื่อให้มันตะเข็บมันแน่น
อืม เข้าใจไหม น่าจะได้
อย่างนี้ โอเคนะคะ
เผื่อเผื่อ <laughs> ยังไม่บอกว่าเข้าใจนะอ๋อนี่คือ
เดี๋ยวดูก่อนว่า
แต่ถ้าสมมุติเราเอาผ้าออกก็คือเรายกขึ้นใช่ไหมคะ
โอเค สู้ๆพี่ต้า
จะ เดี๋ยวพี่จะดูก่อนว่าซึกซิกแซกอันไหน